โอเคครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมอ้วนแน่นอนนะครับ ถ้าทำแบบนี้ อ้วนแน่นอนนะ ถ้าทำแบบนี้หมายความว่ายังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนที่ผมนะครับเริ่มเล่นกล้ามใหม่ๆนะครับ เมื่อตอนอายุประมาณ 15-16 ผมเป็นคนผอมเนาะ ผมก็อยากมีกล้ามอยากตัวใหญ่ ผมเลยเริ่มเข้ายิมครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ไปเจอพี่ๆนะครับ มากหน้าหลายตานะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผมก็ถามเขานะครับว่าพี่ครับผมอยากตัวใหญ่แบบเนี้ย ผมต้องทำยังไงครับ ผมต้องเล่นยังไงถ่ายยังไง เขาตอบกับผมมาว่าไม่รู้เขารำคาญอะไรผมหรือเปล่านะ แต่ในสมัยนั้นนะคนแบบนี้มันมีอยู่จริงๆ เขาบอกกับผมว่า มึงไปเล่นยังไงก็ได้ ไปเล่นหนักๆเลย แล้วก็ไปกินอะไรก็ได้ อยากจะกินอะไรกินไปเลย มึงผอมอะ มึงกินไปเถอะ ยังไงมึงก็ไม่อ้วน เขาบอกผมอย่างนี้นะ ผมก็เลยเชื่อว่าเฮ้ย มันต้องแบบนี้ดิต้องกินเยอะเล่นหนักอะไรเงี้ย ผมก็ทำตามที่เขาบอก ผ่านไปครับ 3 ปี นี่คือสิ่งที่ผมได้ แม่งคืออ้วนเป็นหมูเลยนะครับผม อ้วนตุ๊บเลยนะครับ ซึ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเป็นแบบนี้นะ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องทำก็คือเพื่อนๆต้องหาความรู้ที่มันถูกต้องนะครับ เรื่องสารอาหารนะครับ การฝึกซ้อมนะครับ สารอาหารนี่ก็จะเกี่ยวกับพวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แฟตนะครับ พลังงานต้องการเท่าไหร่ต่อวันนะครับ คือไปหาความรู้ที่มันถูกต้อง การซ้อมที่มันเป็นระบบนะครับ ลองหาตารางซ้อมนะครับ แล้วค่อยๆ progressive overload มันขึ้นไปนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะไม่ ถ้ามันมีความรู้ที่ถูกต้องนะ ถ้ากินถูกซ้อมถูกนะ เพื่อนๆจะไม่ได้อยู่ในรูปร่างนี้นะ แต่จะได้อีกรูปร่างหนึ่งนะครับ อันนี้น้ำหนัก 75 นะครับ ปัจจุบันนะครับ น้ำหนัก 75 เหมือนกันนะครับ แต่คนละทรงเลยเห็นไหม คือผมเริ่มศึกษาหาความรู้ที่มันถูกต้องจริงๆนะครับ แล้วก็ตารางฝึกซ้อมที่มันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นี่คือรูปร่างที่ผมได้นะ ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่กลับไปอ้วนอีกแล้วนะครับ ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมทำแบบนี้อ้วนแน่นอนนะ กินมั่วซ้อมมั่วนะครับ อ้วนแน่ๆนะครับ ถ้าไม่อยากอ้วนแบบนี้นะครับ ไปหาความรู้ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็อย่ารีบ โอเค ไว้เจอกันวิดีโอหน้า